พี่น้องขานะคะ
ข้อยก็บ่งามดอกแต่ผู้บ่าวให้นำ
อีน้องมะลิอย่าลืมเด้องวดหน้าพาน้องต้อม มามานำพลทางไทยอยากเห็นน้องขึ้นเวทีพลพโอเคค่ะคุณพี่คะโอเคค่ะนะคะ
อืมมีสอง
นะคะ สิเอาให้คนบางคนดิ้นตายเลยค่ะพี่น้องค่ะสิเอาให้คนบางคนดิ้นสั่นแงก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 เลยค่ะนะคะ จะได้รู้นะคะว่านักร้องเราเนี่ยดีกว่ามันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นะคะ
แปลกเนาะคืองามวะ
นะพี่น้อง นะคะ อืมเซิร์นกรุณาค่ะไปเบิ้ง TikTok นะคะ เม้นห้าร้อยเม้นด่าห้าร้อยเม้นนะคะ อย่าสำคัญเจ้าของค่ะ มีคนมาเม้นให้มาริอะไรรู้ไหม บอกว่า อีมาริถ้าไม่มีอีคำไหล มึงก็ไม่มีอีมาริมึงก็ไม่มีใครรู้จัก ตั้งสติ
คำไหลซื่อๆปานเนื้อส่วงแต่
คนรู้จักมะลิ คนติดตามมะลิ เพราะว่ามะลิไป เอาเล็บไปให้อีหลาอุ๋งอิง คนติดตาม เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจมะลิไม่ใช่ เอฟ ซี อีคำหลุดคำไหลนะคะ จะบอกให้ คนที่มาให้กำลังใจมะลิคือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องคะ
เพลงที่หอบไป ปลาแปะกิโลนึง
แล้วก็ทุกวันนี้ก็มี เอฟ ซี เพชรลำเพลินนะคะที่มาให้กำลังใจมะลิ
ปลาสามถุง
แล้วก็เป็น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงนะคะ ที่มาให้กำลังใจมะลิตลอดมานะคะ เอฟ ซี คำไหลมีแต่มาด่ามะลินะคะ จะบอกให้นะคะ แล้วตอนที่มีคนมาด่าเยอะๆ ไม่มีคนติดตามเพิ่ม มีแต่ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิงค่ะมาติดตามมะลิค่ะ
ใส่ยาหลายบ่ได้เนาะ
และจะมาบอกว่าคนรู้จักเพราะอีคำไหลอย่าสำคัญตัวเองเกินไปนะคะ
มันอาจจะบ่ผ่านผ่าน
อย่าสำคัญเจ้าของผิด ไปดูใน TikTok ค่ะ คนด่าห้าร้อยเมนเขาก็ด่าห้าร้อยคน
เพลงมันบอก
นะคะ
เพลงมันบอก
เขาไม่ได้ไปบอกมึงเสียงดีค่ะนะคะ
เออ
เขาไม่ได้บอกมึงเสียงดี มึงไม่ได้เสียงดี เสียงกูเขาไปเยี่ยวอยู่ห้องน้ำมันยังมวนกว่าค่ะ
น้ำจิ้มไก่เนาะเนี่ยแล้วก็เอาหมกถั่วมาใส่อุ้ยเขาเห็นบอกวะ
อ้าว
เสียงไว้
เขาเห็นบอกวะ
เสียงอีภาคนั้นบอกฮะเห็นตะแขวเอาเอามาเปิดให้ยังดูเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี แล้วเด้อเนี่ย
เอฟ ซี
เนาะไปสามคันคันมามีนางอันอันนี้กับมึงกับบ่ดังเด็กอิมาลิว้ายตั้งสติ นะคะ
เจ้าก็เจ้าเม่นพี่ซะ
อ่า น้องฟ้าอยากจะมาออกกล้องน้องฟ้าอยากจะพูดด้วยนะคะ พี่น้องคะ ให้ ให้น้องฟ้าได้พูดนะคะ พี่น้องให้น้องฟ้าได้พูดนะคะ เพราะว่านางไลฟ์สดไม่ได้นะคะ นางขั้นแขวขั้นฟันค่ะ อ่า อยากจะพูดอะไรพูดไปเลย
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้หมุนกล้องอย่าพาสวัสดี
เฮ็ดเอาไว้อยู่ใส่วะนี่ อ่ะ อ่ะ
ปิดกล้องไว้เจ้าก็ดิ
ปิดกล้องไว้บ่
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ แป๊บนึง เออ
สวัสดี
อ่ะ
ค่ะ
เว้า
สวัสดีค่ะ
เอาเสียงขึ้นอีกแน่
ทุกคนฟ้าอยากไลฟ์สดแต่ว่าฟ้าไลฟ์บ่ได้ค่ะ
มีหยังสิเว้า อยากไลฟ์สดนะมีหยังสิเว้า
ก็อุ้ยเยอะมากเลยพูดมันมันเว้าบ่จบหรอก มันหลายการหมู่บ้านอีสานนางอัดคลิปแล้วประมาณสิบกว่ายี่สิบนาทีแล้วเสือกแบบบ่ได้ยินเสียง
อ่ะ อืม
แล้ววันเนี้ยฟ้าฟ้ากำลังเบิ่งคลิปพี่มะลิอยู่เนี่ยแม่มาแม่บอกว่าอีหลามึงไปเฮ็ดอีหยังอีกว่าซั่นมึงไปโพสต์ไปอีหยัง
อืม
YouTube หาเขาอีกว่าซั่นเนี่ยเขาเขาเขาส่งอันเขาเขาส่งข้อความมาหาอันมาหาอ้ายมาหาไอ้เปิ้ลนั่นว่าซั่นว่า
ส่งมาหาอ้ายหรือหาเอื้อย
ไม่รู้บอกว่าส่งมาหาอ้ายแล้วบัดนี้เอื้อยโทรมาเอื้อยก็เลยบอกแม่
อืม
ว่าเอื้อยว่าอ้ายน่ะไปเว้าสู่เอื้อยฟังเพราะว่าอ้ายบ่ได้บอกแม่เดะ
อืม
อ้ายบอกเอื้อย
บ่ดังๆ เอฟ ซี เขาบ่ได้ยินนะ
แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยคืออันแม่เพิ่นก็ว่าเนี่ยมึงอันเลาเอิ้นเลาเอิ้นฟ้าว่าอีหล่ามึงไปเว้าอิหยังให้เพิ่นอีกว่าซั้นนี่มึงไปเว้าอิหยังให้เขาอีกนี่
อืม
เขาข้อความมาหาอั่นเขาส่งข้อความมาหาอั่นอ้ายว่าอั่นเขาสิอั่นสั่งตำรวจ
ได้ยินเสียงน้องฟ้าบ่พี่น้องเม่นมาแน่ได้ยินบ่
ออกซั้นเพราะว่า อั่นปากเก่งดีนักเว้าให้อั่นเว้าให้คนอื่นดี
ได้ยินได้ยิน
ซั้นสิจับเอาทั้งพี่ทั้งน้องมึงเก่งเก่งทั้งเอื้อยทั้งน้องเลยว่าซั้น
อืม
อืมนั่นแหละแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยอั่นก็ก็สิเว้าหลายเติบอยู่หั้นล่ะแล้วฟ้าก็เลยขอวางสายจากแม่ก่อนเพราะว่าฟ้าสิโทรไปถามอ้ายว่าอ่ามันส่งไปจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้โทรไปแล้วยังบ่ได้คุยกับอ้าย
ไม่ดังเด้เนาะพวกมึง
อืม ยัง
อั่นคือสิแม่นว่าอั่นเหมือนส่งส่งไปบอกอ้ายกับความความคิดของมันก็คืออยากคิดว่าประมาณว่า ถ้าอ้ายมันรู้นี่แม่มันก็ต้องรู้แบบประมาณว่าอยากปั่นป่วนอยากให้แม่คิดมากอยากให้แม่บ่สบายใจอิหยังประมาณนี้เพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาฟ้ากับพี่มะลิบอกอยู่ตลอดว่าว่าอ่าไม่อยากให้ไปยุ่งกับแม่เพราะว่าแม่เพิ่นเฒ่าแล้วแบบด้วยความที่แม่เนาะโรคประจำตัวหลายแบบความดงความดันหยังจั่งซี้แหม
อืม
พอมาข่าวลูกจั่งซั้นจั่งซี้คิดมากคิดหลายเป็นแบบกังวลแทนย้านลูก อั่นย้านสิถูกจับคือเขาเจ้าว่าอีหลีนั่นแหมความคิดของเพิ่นน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าบอกบอกเพิ่นอยู่ตลอดว่าโอ๊ยฟ้า
อืมเป็นดัง
ฟ้าบ่ได้เว้าอิหยังเดะล่ะฟ้าลง YouTube อยู่แต่ว่าฟ้าก็บ่ได้เอ่ยชื่อถึงไผฟ้าบ่ได้เว้าชื่อไผเดะอิหยังจั่งซี้ฟ้าก็ว่าแม่นั่นเพิ่นเข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าก็ก็มีบาง
อืม
มันบอกเอาไม้วะ
มุมแหละ ต้อง
หึ
กังวล
มันมาได้
อืม
เอาหมอน
ก็ปากดีไงมันเว้าคือคือเดะยามมันเว้านั่น
ไม่ใช่ เกาเลย เกาก็ทน
อืม
เออมันมันมันเว้าคือเว้าเก่งแล้วก็แบบใส่ไฟบางเรื่องก็ใส่ไฟไปนำจั่งซี้น่ะแหม
เอาไม้ เอาไม้
อืม มึงเป็นหยังบ่ส่งหากู อีแข้ว WhatsApp มึงกูกูก็มี มึงก็มี Facebook มึงกูก็มี มึงเปิดบล็อกแล้วมึงก็ส่งมาหากูจ้า อีสันดาน มึงบล็อกกูน่ะบ่ได้แม่นบล็อกญ้อนกูไปอั่นยืมเงินมึง มึงบล็อกญ้อนกูรู้กูรู้ความลับมึง มึงบล็อกญ้อนกูน่ะเอาความลับมึงน่ะไปบอกผัวมึงอีสันดาน
ประเด็นน่ะคือมันไม่ได้ต้องการแบบนั้นไงมันบ่ได้ต้องการอยากให้พี่มะลิไปหรือว่าต้องการอยากให้พี่มะลิมันต้องการแค่อยากให้แม่คิดมากเฉยๆมันไปบอกใส่ไฟให้แม่ให้แม่เป็นวิตกกังวลเฉยๆไงมันเพราะว่ามันรู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วทีนี้มันก็เลยต้องไปเล่นเล่นกับแม่แบบว่า
ไปขอข้อความนั่นน่ะนำไอ้เปิ้นมา ให้ไอ้เปิ้นแคปมาที่มันส่งมาน่ะ
อยาก เออมื้อมื้อนี้น่ะมื้อนี้น่ะโทรไปหายาย่าแล้วบอกว่ายาย่าหาแต่ว่ายาย่าบอกว่าหาอันเห็นแต่ทายบอกอันแต่ง
สัญญาณบ่ค่อยมี สัญญาณไผวะ
สัญญาณลามาเลย
ใช้ Wi-Fi เลย
ได้เด้ออยากอัดคลิปแน่เดี๋ยวนี้นั่นบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ไลฟ์สดสองสามมื้อแล้วแล้วก็แบบโอ๊ยมีแต่เรื่องอยากก็โทรศัพท์ก็เสีย
ไป อืม
แบบ
ของจานแน่นอนเลยสัญญาณ นี่แม่นเลย นี่นะคะพี่น้องค่ะ เว้าไปให้เว้าแล้วนะ
เออมัน
อ้าปากกระป๋องอยู่
มันเน็ต
เอามาไว้พี่บ่
มันเป็นอย่างว่า
เดี๋ยวอ้ายไปแจ้งเจ้าของหอเด้อ ห้องออม
อ่า